กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะเกมฟอร์มยักษ์เปิดแล้วนะครับผมก็กว่าจะเปิด <laughs> รอนานหน่อยเหมือนกันนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาแล้วเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมไม่ถ้าเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sesero Cabal PUBG Free Fire เอาวีมีเวอร์ชันทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาลนั่นรถทุกเวอร์ชันอีทีเรียรีสตาร์ทเซนเซีย อี เอ็กซ์ นะฮะฝากด้วยสำหรับดากอนราจาเนี่ยเราเล่นกันทุกวันเนี่ยเกมนี้สนุกมากนะโหมดเปิดเยอะ เติมไม่ไม่เยอะนะเติมแค่ Battle Pass แล้วก็นิดๆหน่อยๆก็เก่งแล้วนะฮะก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะใช้ ยู ไอ ดี อ่า ไอ ดี Pass แอปแดง A Gmail นะฮะแพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย ลดเหลือ สองพันหกร้อย นะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับร้านเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนต้อง Over Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ ผมไม่คิดว่ามันจะเล่นใน แอล ดี Player ได้เนี่ย เออถ้าไปโหลดใน พี ซี นี่โอ้โห นั่นเลยครับผม อ่า auto เนาะ นี่ auto ดีกว่า ภาพสวยมากเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องปรับปุ่มเลยครับผม เพียงแค่ตั้งตรงนี้แล้ววิ่งขึ้น เดี๋ยวนะ ไม่งั้นเราสู้เขาไม่ได้ ตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อืม อ่านะ ฟอร์มยักษ์มากเนี่ย เหมือนเกม พี ซี ลงมือถือนะเนี่ยผมว่า อ่านี่ก็ แล้วก็ปรับของเราเองได้ครับ กดไปเลย spacebar บันทึก นี่กระโดดแล้วแค่นี้เอง นี่มุมกล้องอาหารเองอยู่แล้วนะ โอ้ยผมตกใจมากเลยครับนี่ผมเล่นใน แอล ดี Player นะ แต่ภาพมันยังไม่ได้ปรับเลยเลยนะครับเนียนกิ๊บเลยนะ ดูดิ โอ้ยสนุกเลยอย่างเงี้ย เนี่ยมันเล็ง auto ด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่ดิเราต้องยิง ตั้งปุ่มปิดผิดแล้วนะ เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้ต้องนี่ง่าย อันนี้เอาออกอันนี้กระโดดเป็นอันนี้ ชิปนะ โอ้ไม่เล่นไม่ได้เล่นแนวนี้นานเนี่ย เอามันไม่ยิงวะ อ๋อนี่มัน reload อ้าวปุ่มยิงอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ซ้ายมือ อันนี้มัน reload นะฮะเอาใหม่ โอ้โหไม่ได้เข้าวงการนี่นานนะฮะ อันนี้ reload ใช่ไหมวะ reload ตัว R ขออภัยในความไม่สะดวกนะ นี่ปุ่มยิงซ้ายมือ โอ้มันเลยงี้ ในมือถือมันแน่นะครับโปรแกรมลงเสียเปรียบนะ แม่ reload สวย มันมากเนี่ยเดี๋ยวต้องปรับภาพเอ้ยปรับเสียง เฮ้ เฮ้ยเหมือนเกม พี ซี เลยนะท่าน เออ ที่ว่าซื้อเท่าไหร่กันนะอย่างแพงอะ นี่เล่นฟรีเลยนะครับผม ต่อ vpn usa นะครับ แอล ดี พี เล่นได้แบบสบายสบายเลยครับผม กราฟิกจัดเต็มมากเนี่ยห้ามพลาดเลยครับสำหรับ ชาว เอฟ พี เอส ทั้งหลายเนี่ยฟอร์มยักษ์มาก เหมือนจะเป็นหน่วยหมาป่านะครับแต่งชุด หน่วยลับสายลับคังคังปุยเนี่ย นี่ครับ ก็ไม่ลำบากนะ แต่ผมว่าถ้าจะเล่น พี ซี จริงๆก็ ไป พี ซี ดีกว่าถ้าใครพื้นที่เหลือพื้นที่น้อยก็เนี่ยผมเล่นให้ดูแล้ว แอล ดี Player เล่นได้ลื่นปื๊ดเลยนะ นี่กระโดดเนี่ย ก็วิ่งไปดีครับ <laughs> ติดอะไรของมันวะ เดี๋ยวนะ นะ จำนะครับผมแล้วก็กดข้างหน้าไป ไหวไหมครับเนี่ย <laughs> เออเนี่ยจำสอง ชิปก็ได้นะครับ ตั้งเอาที่เราสะดวกครับผม อ่ามีต่อยหมัดด้วยนะครับ เดี๋ยวมันตั้งค่าได้อย่างยังนะครับผม ใจดูเสียงเอฟเฟกต์นะฮะ นี่ เอาให้ cooldown ไปเลยโอ้มันมากเลยฮะภาพดี บอกเลย จะกระโดดทำไมวะเนี่ย อ่า reload ไปด้วยครับผม โคตรเพลินโคตรตึง ปียะ ไป ไม่มีการเก็บอาวุธอะไรทั้งนั้นนะ โอ้โหดูภาพนะ แอล ดี Player โปรแกรมจำลองนะฮะ โอ้โหเกมมันฟอร์มยักษ์จริงว่ะ ผมนึกถึงเกม พี ซี เกมหนึ่งอะชุดดำๆเหมือนอย่างเงี้ย ที่ช่อง พี่อะไรนะ เอ่อ I have ซี พี ยู ที่ชอบรีวิวอะ ทดลองทดลองสเปคเครื่องคอมแล้วก็ จะมีเกมเนี้ย คุ้นๆไหม โอ้บอกเลยว่า มีหนึ่งเกมได้เล่นแน่นอนเฮ้ยมีอาวุธปืนนี้ด้วยนะฮะ ลูกศรโอ้ยย้อยย้อยระเบิดย้อยนะฮะ มัน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะ โอ้โห กดแท็บสลับได้ไหมเนี่ยเออ โอ้เปลี่ยนกระสุนนานมากนะฮะ รับยังรับแล้ว ไม่รู้บอสจะเป็นใคร ไม่ต้องเล็งก็ได้นะแต่ว่าถ้าเล็งมันก็จะแม่นยำมากนะ แต่ว่าอาวุธนี้กระสุนไม่มีวันหมดมันดีตรงนี้แหละ โอ้ต้องเปิดเสียงครับไม่งั้นไม่มัน อ่ะเก็บไป เดี๋ยวหย่อนไข่ให้นะ เห็นแล้วตั้งค่าอยู่นี่โอ้โหตาบอดชิบหายเลยนะ Audio Balance Performance ดิกราฟิก Ultra ไปเลยเก้าสิบ ไม่ได้เว้ย <laughs> Music ไม่เอานะ แต่เกมก็อาจจะมันนะ music เกมอ่ะ โอเคแค่นี้ ไอ้ยะสวยก็เดิมด้วยตอนนี้ ไปก่อนฮะ
A light bearer and his ghost. They've been here for decades. Wait,
อันนี้ก็เป็น quest นะเนี่ย
peculiar.
อย่าบอกเรามีดาบด้วย
Try pulling it out.
โอ้โหงานดีมากเลยท่าน บอกเลยห้ามพลาดเกมนี้นะ
I knew it. There's a spark of light in the storm.
สาย เอ พี เอฟ นี่ แจ่มเลย
Energy. It's
ใครไม่ชอบลองดูได้ภาพสวยจัดนะ นี่เป็นไง
Watch out! The Fallen are coming!
ถ้าโปรแกรมจะรอมันกระตุกก็ปรับลงมาหน่อยนะ อุ้ยมี โอ้โห แรงจัดเลยครับผม เนี่ย เออ คอมโบปืน คอมโบอะไรได้หมดนะฮะ คือเขาสอนให้เราใช้ดาบนี่แหละ เพราะว่าศัตรูมาอย่างนี้เนาะ โอ้มันมากท่าน ระหว่างรอ เปลี่ยนปืนด้วย บึ้มเนี่ย บึ้ม บึ้ม บอสเหรอ นี่เราเล่นลูกย้อยไปนะผม บางๆหน่อยก็ดีครับ อ่า อันนี้อยู่ข้างหน้านี่ก็ หลบทำไมลูกเอ้ย โอ้มันมากผมบอกให้เลย ภาพโคตรสวยระดับคุณภาพ เอ เอ Triple A ดีกว่า โฟร์ เอ ห้า เอ ดีกว่า เนี่ยเล่นเรื่อยๆเลยครับผม
Holy shit! Why are they firing at?
ปื๊ด โอ้โหเป็นตับเนี่ย
The Haven Militia! We have got to help them!
ไม่ต้องห่วงพี่มาช่วยแล้วเนี่ย ตรงไหนย้อย ย้อยให้
We weren't ready for this kind of fight. Are you the backup?
We're here to help.
พอเดี๋ยวเปลืองเนี่ยกระสุนมีมาจำกัดไอ้ตัวนี้
Fallen Walker incoming. Shoot its legs.
มันให้เข้าไปก่อนหรือเปล่าเนี่ยค่อยยิงเนี่ยโอ้โห มันต้องเจอข้าวหลามเนี่ยอือ เหมือนมันต้องให้เราเข้าไปหรือเปล่า ชาร์จระยะประชิดเลยครับผม
Fallen Walker's core is exposed! Aim for attack!
ข้าวหลามเปียก อือ อ้าว ต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ครับ
It's going down again! Shoot the core!
แม่งโคตรมันท่านเกมนี้ เพลินเลยอะ <laughs> เพลินจัด เอาอีกสักหน่อย เรียบร้อยครับ โคตรมัน บอกเลยครับเกมนี้นะคุณภาพจัดจัดห้ามพลาดมีดาบมีนู่นมีนี่เดี๋ยวอนาคตอาจจะอัพนู่นอัพนี้ได้อีกนะ บอกเลยว่าสุดยอดมากห้ามพลาดเลยครับ ยู เอส เอ นะทั้ง iOS และ Android Store ยู เอส เอ นะไปต่อ วี พี เอ็น โหลดได้เลยนะครับ ของแท้นี่เผยโฉมหน้าแล้วโคตรเท่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาไปเล่นกันสนุกๆสวัสดีครับผม
I'm Radagast, Haven's protector and commander of the Iron Lords.
Thanks for the